เหตุน้ำท่วมแม่สายนะคะ ก็ทั้งสองฝั่งก็คือ ทางฝั่งท่าขี้เหล็ก แล้วก็ทางฝั่งแม่สายของไทยนะคะ กับเมียนมาก็ได้รับผลกระทบอย่างหนักเลยนะ ฝั่งท่าขี้เหล็กนะคะทั้งตลาดท่าล้อนี่ค่ะร้านดิวตี้ฟรีซึ่งเป็นธุรกิจของคนไทยที่อยู่ในท่าขี้เหล็กนะคะ ก็พังเสียหายมากที่สุดในประวัติศาสตร์เลยเพราะว่าน้ำมันถึงชั้น 3 ของร้านเลยนะคะ เพราะว่าก็ตั้งอยู่ริมแม่น้ำสายนะคะ ทุกครั้งเองน้ำจะไม่เคยถึงตรงนี้นี่คือภัยพิบัติที่ร้ายแรงที่สุดที่เกิดขึ้นในอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายของไทยและในเมืองท่าขี้เหล็กของเมียนมาค่ะ
ร้านดิวตี้ฟรีที่ฝั่งท่าขี้เหล็กของเมียนมา ซึ่งเป็นธุรกิจของคนไทย ไปเปิดร้านดิวตี้ฟรีอยู่ที่นี่กว่า 20 ปี ได้รับความเสียหายจากน้ำป่าไหลหลากบริเวณแม่น้ำสายอย่างหนัก เนื่องจากว่าตั้งอยู่บริเวณริมแม่น้ำสาย เช่นเดียวกับร้านค้าในตลาดท่าล้อของเมืองท่าขี้เหล็ก ที่เห็นเป็นสภาพภายในร้านดิวตี้ฟรีของนางสาวพกายมาศเวียร่า ประธานหอการค้าแม่สาย น้ำป่าบริเวณริมแม่น้ำแม่สายครั้งนี้ได้เข้ามาจนถึงชั้น 3 และมีความรุนแรงทำให้กระจกแตก ข้าวของภายในแม้ว่าจะยกไปที่ชั้น 4 ชั้น 5 แล้ว แต่ก็ยังเสียหายอย่างหนัก เห็นได้จากสภาพที่เห็นนั้นมีดินโคลนจนมาถึงชั้น 3 ซึ่งต่อเนื่องไปถึงบริเวณบ้านเรือนของประชาชนที่อยู่บริเวณด่านตม.ของเมืองท่าขี้เหล็ก สภาพความเสียหายนี้ไม่ต่างกันกับร้านค้าของชาวเมียนมารวมถึงชาวอำเภอแม่สาย
ไอ้นี่คือชั้นหนึ่งใช่ไหมคะ
และขณะนี้เองกองขยะจำนวนมากรวมถึงดินโคลนก็มากองกันอยู่ที่หน้าร้านดิวตี้ฟรีนะคะ ที่แห่งนี้ก็เป็นจุดที่รับทั้งดินโคลนและ
น้ำมันขึ้นถึงชั้น 3
กองขยะ ซึ่งแน่นอนว่าจะต้องใช้เวลาในการฟื้นฟูอีกมาก
เนี่ยกระจกแตกหมดเลย
แต่ปกติถ้าน้ำมันท่วมมันก็ไม่เคยถึงนี่
ไม่เคยถึง เป็นประวัติ เป็นภัยพิบัติ ในประวัติศาสตร์เลย ไทยเมียนมา ตรวจคนเข้าเมืองน่าจะเห็น ผ่านพ้น
ซึ่งกองขยะและดินโคลนที่อยู่บริเวณริมน้ำนี้ก็ผ่านมากว่า 10 วันแล้วยังไม่สามารถดำเนินการใดๆได้ เนื่องจากว่ายังคงต้องรอฝนที่จะตกลงมาถึงจะวางแผนในการฟื้นฟู เราเข้าไปในเมืองท่าขี้เหล็กก็พบว่าทางการเมียนมาเองกำลังเร่งในการฟื้นฟูเมืองท่าขี้เหล็กโดยเฉพาะย่านเศรษฐกิจนะคะที่บริเวณวงเวียน แห่งนี้ก็เป็นจุดที่ได้รับความเสียหายหนักเช่นเดียวกันบ้านเรือนประชาชนทั้งสองฝั่งยังอยู่ในสภาพดินโคลนจมอยู่ในพื้นที่ที่ทั้งในถนนและตามซอยต่างๆ โดยทางการเมียนมามีการระดมรถแมคโฮรถในการตักดินโคลนเข้ามาฟื้นฟูตามบ้านเรือนประชาชน แต่ก็ยังคงทำไปได้อย่างช้า เพราะว่าพื้นที่ความเสียหายหนักไม่ต่างจากในพื้นที่อำเภอแม่สายเลยทีเดียว ก็จะเห็นได้ว่าชาวเมียนมาเองก็ต่างออกมาเพื่อที่จะ
หาซื้อของมีการข้ามไปฝั่งไทยบ้าง แล้วก็ในส่วนของบริเวณตามถนนก็ยังมีกองขยะมีรถที่จอดเสียหายจากน้ำท่วมอยู่ด้วยนะคะ ร้านค้าก็เริ่มกลับมาเปิดค่ะ แต่ก็เปิดท่ามกลางที่จะต้องมีการฟื้นฟูกันไปนะคะ ตามซอยก็จะเห็นนะคะว่ามีสภาพดินโคลนไม่ต่างจากฝั่งอำเภอแม่สายของไทยเช่นเดียวกันค่ะ นี่ก็เป็นสภาพภายในเมืองท่าขี้เหล็กนะคะ ทุกภาคส่วนทหารตำรวจของเมียนมาก็ตั้งศูนย์ในการช่วยเหลือ วันนี้ทางด้านของนางสาวผกายมาศก็มีการนำน้ำดื่มแล้วก็ข้าวไปมอบให้กับทางด้านของเจ้าหน้าที่แล้วก็ชาวเมียนมาที่เป็นผู้ประสบภัยนะคะ ซึ่งก็ยังคงต้องการความช่วยเหลือเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าในเมียนมาเองก็ได้รับความเสียหายอย่างหนักในหลายๆเมืองนะคะ ที่ยังเข้าไปไม่ถึงค่ะนี่ก็ทางการเมียนมาก็มีการเปิดศูนย์ในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยเช่นเดียวกัน สภาพในท้องถนนนะคะ ก็เต็มไปด้วยดินโคลนอย่างที่เห็นค่ะ นี่นะคะ มองเข้าไปในซอยนั้นก็ลึกเลยนะคะ ก็เสียหายหมดค่ะ น้ำในแม่น้ำสายก็ ทะลักเข้ามาท่วมในฝั่งของเมืองท่าขี้เหล็ก ดังนั้นในพื้นที่ชายแดนไทยเมียนมาระหว่างเมืองท่าขี้เหล็กและเมืองแม่สายนั้นถือเป็นเมืองชายแดนที่มีเศรษฐกิจนะคะ การค้ากว่า 50,000 ล้านต่อปีค่ะ ประธานหอการค้าอำเภอแม่สายเองก็อยากที่จะให้ทางรัฐบาลไทยนั้นตั้งวอลลุ่มในการที่จะเริ่มวางแผนในการกอบกู้ เมืองแม่สาย รวมถึงการกอบกู้ชายแดน การค้าชายแดนของไทยและทางเมียนมาในพื้นที่แม่สายและท่าขี้เหล็ก เนื่องจากว่าการประเมินความเสียหายในพื้นที่น่าจะไม่ต่ำกว่า 10,000 ล้านบาท ตอนนี้ในแง่ของการป้องกันไม่ให้มีการน้ำท่วมซ้ำก็มีการนำถุงบิ๊กแบ็กมาวางไว้บริเวณ ริมแม่น้ำสายนะคะของทั้งสองฝั่งเพื่อไม่ให้น้ำนั้นเข้าเมืองไปซ้ำเติมพื้นที่เมืองที่กำลังมีการฟื้นฟูกันอยู่ค่ะ ซึ่งภายในตัวอำเภอแม่สายเองอย่างที่เห็นนะคะ ตอนนี้เต็มไปด้วยฝุ่นควันค่ะ เพราะว่ารถที่เข้าไป ตักดินโคลนตามซอยต่างๆ ก็วิ่งผ่านถนนพหลโยธินนะคะ ก็อาจจะทำให้มีฝุ่นคลุ้งไปทั้งเมือง เราไปสำรวจนะคะในหมู่บ้านต่างๆนะคะ ที่เกิดเหตุน้ำท่วมหนักไม่ว่าจะเป็นที่บ้านไม้ลุงขน บ้านเกาะหวาย หมู่บ้านปิยพรนะคะ ก็ ต่างฝ่ายต่างที่กำลังเร่งฟื้นฟูกันนะคะ แต่สภาพนั้นเสียหายอย่างหนัก อาจต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่า 1-2 เดือนค่ะ แม้ว่าน้ำจะลดลงแล้ว แต่การฟื้นฟูเมืองยังเป็นงานใหญ่ที่ยังต้องรอนะคะ การฟื้นฟูทั้งในแง่ของถนนดินโคลนนะคะ ที่เห็นนะคะ แล้วก็
บ้านของประชาชนก็ยังไม่ได้มีการล้างบ้านเนื่องจากว่าน้ำประปายังใช้การไม่ได้นะคะ ก็มีได้บางส่วนแต่อาจจะไม่เพียงพอรวมถึงนี่แหละค่ะ การบรรทุกดินโคลนแล้วก็ขยะต่างๆในการฟื้นฟูเมืองจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีการยกระดับแผนการฟื้นฟูนะคะ เพราะนี่อาจจะเป็นความเสียหายไม่ต่างจากเหตุสึนามินะคะ รวมถึงทางประธานหอการค้าแม่สายเองก็อยากให้รัฐบาลวางแผนในการที่จะ
โอเค
กอบกู้เมืองแม่สายทางด้านการค้าด้วยค่ะ
ตอนนี้นะคะก็คือเสียหายทั้งสองฝั่งเพราะเราอยู่ชิดติดกับแม่น้ำสายนั้นธุรกิจของไทยที่อยู่ในเมียนมาธุรกิจเมียนมาอยู่ในฝั่งไทยก็คือเสียหายเป็นการเสียหายร่วมกันเนี่ยธุรกิจก็ต้องหยุด การค้าขายก็ต้องหยุด ตอนนี้ก็คือที่เราต้องเร่งทำให้เร็วที่สุดนั่นก็คือเอาคนออกมาจากพื้นที่ที่ยังติดอยู่มองดูแล้วนะมันหลายพันล้าน อย่างถ้าสองจังหวัดสองอำเภอเนี่ยคือแม่สายกับท่าขี้เหล็กเนี่ย มันก็เกือบเป็นหมื่นล้านเลยนะคะเพราะว่าบ้านเรือนเสียหาย รถแล้วก็ สินค้าเสียหายลอยไปกับน้ำหมดแล้วยังมีคนที่เสียชีวิตอีก จำนวนมากเลยนะคะที่ยังประเมินไม่ได้ว่ากี่คน
อย่างตอนนี้ค่ะมันอาจจะต้องเร่งเรื่องของการกู้บ้านอะไรกันก่อนแต่หลังจากนี้ค่ะการกู้เศรษฐกิจในแม่สายค่ะคิดว่าต้องเตรียมการไว้เลยรองรับเลยไหมคะเพื่อความรวดเร็ว
เอาคนที่ เกี่ยวข้องแล้วก็มีประสบการณ์ในเรื่องของตรงนี้มาคุยกัน นะคะมาคุยกันแล้วก็มาดูว่ามันเป็นยังไงคุณ อยู่แต่ในเมืองมันไม่ได้คุณต้องมาดูเหตุการณ์ตรงนี้ของจริงที่นี่ เราเป็นคนที่ทำรายได้เข้าประเทศชาติเยอะมากตรงจุดนี้นะคะทำรายได้มากมายมหาศาลไม่ใช่แค่แม่สาย ห้างร้านค้าบริษัทต่างๆที่อยู่ในแม่สายเนี่ยเราก็ส่งออกไปจีนด้วยนะคะไปจีนไปลาวไปเมียนมานั่นก็คืออย่านิ่งเฉยปล่อยให้เราเผชิญชะตากรรมแบบนี้ได้ยังไง รัฐบาลทำอะไรกันอยู่ตอนนี้ ทำให้ไม่คนส่งคนที่เกี่ยวข้อง อันนี้เป็นความเสียหายระดับประเทศระดับชาติ เสียหายทั้งบ้านเมืองประชาชนแล้วก็เรื่องของเศรษฐกิจด้วย
ฐปณีย์ เอียดศรีไชย The Reporters รายงาน